ค่ะ
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนักดนตรี PR ปทุมราชวงศาของเรา สนุกไหมคะ ม่วนจอย คือใครอยากลุกเต้นเนี่ย เต้นได้เลย เราจะมีอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราจบพิธีแล้วนะคะ เราจะให้สนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าจากนี้นะคะจะเป็นการมีการกิจกรรมนิดนึงนิดหน่อยให้ร่วม เล่นกันเล่นกัน โอเคค่ะ โอเค เราจะมีกิจกรรมถามคำถามตอบคำถามนิดหน่อยนะคะ เพื่อชิงรางวัลรับขนมข้าวน้ำนะคะ โอเค
ชิงขนม
โอเคเชิญเลยค่ะ
เล็กน้อ ย น่าจะไม่เล็กน้อยแล้วนะคะ
พี่ยี่หวานะคะ
พี่ยี่วาถืออยู่
คนแจกเอง
สุดยอดไปเลยนะคะ กติกากติไก่
มีไหมหรืออาจจะยัง
มีกติกา มีกติกา มีกติไก่นะคะ กติกามีอยู่ว่า
ว่า
เราจะถามคำถามหนึ่งคำถาม ผู้ที่ตอบได้ยกมือแล้วเดินออกมาเลยค่ะ ยกมือแล้วเดินออกมาเลยนะคะ
เราจะเอาคำถามแบบไหนดีที่ว่าเรามีแบบก็กวนกับวิชาการได้ความรู้แน่นอน
ตอนแรกเราเอาคำถามวิชาการก่อนไหม
โอเคเราเปิดด้วยความรู้
ถูกต้อง คำถามวิชาการ เรื่องนี้นะคะอยู่ใน สาระของม.2 ม.3 นี่แหละ คำถามมีอยู่ว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงที่สุดคืออะไร
ใครตอบได้วิ่งออกมาได้เลยนะคะมีรางวัลให้เหมือนกัน
ถ้าตอบไม่ได้เราจะจี้ใหม่แล้วนะคะ มีการใบ้อยู่หรอกมีการใบ้อยู่
เป็นรังสีหรือเปล่
เป็นรังสี
เป็นแก๊สหรือเปล่า
เป็นแก๊ส เป็น liquid หรือเป็นน้ำ
หรืออาจจะเป็นของแข็งของเหลวอะไรก็ว่าไป
ใช่ ลุกออกมาเลยค่ะ ลุกออกมาเลย ใครตอบได้ลุกออกมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ คนเก่งของเรามาแล้ว
มาแล้ ว
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะเอาชื่อจริงชื่อเล่น
ทั้งคู่เลยค่ะ หมดเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ ชื่อไมมินนะคะ อยู่ห้อง5/3ค่ะ
5/3อีกแล้ว วันนี้5/3ได้ขนมไปแล้วนะคะ คนเก่งแน่นอนเลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานสูงที่สุดคืออะไรคะ
รังสีแกมมาค่ะ
ถูกไหมคะทุกคน ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ขอเชิญพี่ยี่หว่ามอบรางวัลก่อนนะคะ
แล้วเราจะขอวิชาการอีกหนึ่งข้อนะคะก่อนที่จะไปกวนๆนิดนึง
วิชาการอีกข้อหนึ่งข้อเดียว ใครตอบได้ลุกออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินไม่ต้องอายค่ะ ขนมเรามีเยอะนะคะ
คำถามนะคะมีอยู่ว่าทำไมโลกเราถึงมีฤดูกาลเปลี่ยนแปลง ใครตอบได้เดินออกมาได้เลยค่ะ
ลุกเลยค่ะ
ทำไมโลกของเรามีฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงคะ
ลุกเลยค่ะ